ชาวราศีพฤษภทุกท่านในช่วงนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยกับช่องของเรา นั่นก็คือช่องของต้นไทรใหญ่ให้โชควันนี้เราจะมาพูดมาคุยถึงดวงชะตาราศีของชาวราศีพฤษภกันว่าภายในช่วงของเดือนธันวา ที่จะถึงนี้จะเป็นอย่างไรดวงชะตาของท่าน จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้างทุกสิ่งทุกอย่างในช่วงนี้ขึ้นอยู่กับดวงดาว ที่จะมีการโคจรโยกย้ายตั้งแต่ในช่วงของวันที่สี่ เดือนธันวาคมนี้จะมีดาวพระเกตเข้าสู่ในราศีตุลจึงทำให้ดวงชะตา ของชาวราศีพฤษภนั้นมีการเปลี่ยนแปลงหลายสิ่งหลายอย่าง เรามาดูเรามาดูกันในด้านของอุปนิสัยใจคอ ของชาวราศีพฤษภกันบ้างภายในช่วงของเดือนธันวาคมนี้ว่าท่านจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างในด้านนิสัยใจคอ ท่านเป็นคนที่เรียกว่ามีอุปนิสัยใจคอที่ดีมีความรื่นเริงและเป็นคนที่เรียกว่ามีสติปัญญาที่ดี เป็นคนที่แคล่วคล่องว่องไวมีไหวมีพริบ ทำอะไรก็จะเป็นที่ยอมรับของคนทั่วไปมีความสามารถที่จะ เป็นผู้นำได้ในช่วงนี้ถือว่าคนที่เกิดอยู่ในราศีพฤษภนั้น ในช่วงของเดือนธันวาคมนี้ท่านเป็นคนที่เรียกว่ามีความรู้สูงมีความเชื่อมั่นในตัวเองสร้างสรรค์และทำผลงานที่ดีเยี่ยม นั่นเองท่านเกิดอยู่ในราศีพฤษภนั้นท่านอยากจะได้อะไรท่านก็จะได้ท่านเป็นคนที่เรียกว่ามีความสำเร็จ ยินดีไม่เคยคิดอะไรกับใครทั้งนั้นชาวราศีพฤษภนั้นท่านเป็นคน พูดจริงทำจริงทำอะไรก็ชอบทำอย่างโปร่งใส ไม่มีความปกปิดไม่มีความเล่นลับอะไรทั้งนั้นแสดงให้เห็นอย่างชัดๆท่านชอบก็ว่าชอบท่านเกลียดก็ว่าเกลียดถือว่าชาวราศีพฤษภนั้นท่านเป็นคนที่เรียกว่ามีความโปร่งใสอยู่เสมอ จนกระทั่งบางคนนั้นไม่ค่อยชอบท่านก็มีมีคนอิจฉาริษยาเพราะฉะนั้นชาวราศี พฤษภนั้นในช่วงนี้ ท่านเป็นคนที่เรียกว่าพูดง่ายไม่เคยเอารัดเอาเปรียบใครมีความมุ่งมนะทำอะไรก็ต้องทำให้สำเร็จ มุ่งมนะเอาจริงเอาจังในเรื่องของการงานทางนั้นชาวราศี พฤษภในช่วงนี้ดวงกำลังที่จะมาแรงเรียกว่าในเรื่องของการงานดวงชะตาของท่านในช่วงนี้ถือว่าในช่วงของธันวาดวงของท่านนั้นจะมีโชคมีลาภอีกต่างหากในเรื่องของโชคลาภนั้นจะได้มาจากทางไกล ในด้านของความรักก็ ไม่มีใครที่เรียกว่าจะไม่ดีท่านจะเป็นคนที่เรียกว่ามีความรักที่โดดเด่นอีกต่างหากในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีพฤษภนั้นจะไม่เงียบหงอยในเรื่องของการงานอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ถือว่างานของท่านนั้นจะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นทั้งนั้น ในเรื่องของความรักก็ดีในช่วงนี้ก็ถือว่าชาวราศีพฤษภนั้นจะมีความสำเร็จในช่วงนี้เรามาพูดถึงในเรื่องของการงานกันก่อนว่าในช่วงของเดือนธันวาคมนี้ชาวราศีพฤษภนั้น ในเรื่องของการงานจะเหมาะกับการค้าขายการลงทุนอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าท่านจะหยิบจับอะไรในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีพฤษภนั้นจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นในช่วงของเดือนธันวาคมนี้ตั้งแต่วันที่สี่มีดาวพระเกตเข้าสู่ในราศีตุลนั้นท่านจะทำอะไรก็จะมีคนให้กำลังใจและมีการสนับสนุนท่านอยู่เสมอการงานการเงินนั่นถือว่าอยู่ในเกณฑ์ ที่เรียกว่าดีจะมีงานเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆจะมีทั้งงานใหม่และงานเก่า งานที่ใหม่ๆจะเข้ามาหาท่านในช่วงต่อไปนี้ก็ถือว่าเป็นงานที่ดีทั้งนั้นเหมาะกับอาชีพของท่านและเหมาะกับร่างกายของท่านท่านจะเป็นคนที่เรียกว่าออกแบบได้ดี เป็นคนที่มีไหวมีพริบมีความสามารถในเรื่องของการทำงานไม่ว่าจะเป็นงานยุ่งยากแค่ไหนท่านสามารถแก้ไขได้ชาวราศีพฤษภในช่วงนี้ท่านมีพรสวรรค์ในเรื่องของการทำมาหากินในเรื่องของการงานบางคนนั้นทำไม่ได้แต่ท่านสามารถทำได้ไม่ว่าจะเป็นงานเล็กหรืองานใหญ่งานอะไรก็แล้วแต่ท่านทำได้ทั้งนั้นเป็นที่พึงพอใจของเจ้านายและคนทั่วไปท่านทำอะไรก็จะมีความสำเร็จอยู่เสมอชาวราศีพฤษภในช่วงของเดือนธันวาคมนี้ต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่ห้า จะมีดาวพระศุกร์เข้าสู่ในราศีมังกร อันนี้ก็จะทำให้ดวงชะตาของชาวราศีพฤษภนั้นมีความโดดเด่นอีกมากมายในเรื่องของการเงินการทองนั้นท่านจะหาง่ายท่านจะหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองเข้ามาหาท่านทั้งนั้น ในเรื่องการเงินการทองจะมี ช่องทางหลายช่องทางท่านเคยลงทุนอะไรกับใครเขาไว้ <coughs> ในช่วงก่อนนั้น <coughs> ก็ถือว่า ในช่วงนี้ท่านจะมีเงินมีทองและจะมีเงินกำไรปันผลเข้ามาหาท่าน อยู่เรื่อยๆการเงินการทองก็ถือว่ามีไม่ขาดมือท่านมีจับจ่ายใช้สอยอยู่เสมอ ในช่วงนี้จะมีเงินเป็นก้อนเข้ามาหาท่านอีกท่านเคยลงทุนก็ไว้ในช่วงก่อนนั้นจะได้กำไรกำไรที่ดีท่านจะได้จับเงินหมื่นหรืออาจจะได้จับเงินแสนเงินล้านก็เป็นไปได้ในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านใด ที่เคยบอกขายที่ขายทางขายไร่ขายนาอยู่ในช่วงก่อนนั้นที่เรียกว่าขายไม่ได้แต่ในช่วงของปีใหม่นี้ก็ถือว่าท่านจะขายได้และขายได้ที่กำไรดีงดงามอีกต่างหากในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านกำลังมาแรงจะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จถ้าหากว่าท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับเอกสารการเงินการทอง หรือว่ามีการทำเอกสารจัดซื้อจัดขายในช่วงนี้ก็จะได้ผลดีจะมีกำไรกำไรท่านจะทำได้โดยที่เรียกว่าง่ายดายทุกสิ่งทุกอย่างจะลงตัวได้ในช่วงนี้การติดต่ออะไรอีกอย่างในเรื่องของการงานการเงินก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของท่านทั้งนั้นทุกสิ่งทุกอย่างชาวราศีพฤษภในช่วงของเดือนธันวาคมนี้จะประสบกับความสำเร็จต่างๆนานามาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่สิบหก จะมีดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ในราศีธนู อันนี้ก็มีบางสิ่งบางอย่างที่ท่านต้องระวังไว้บ้าง <coughs> จะเป็นการดี บางสิ่งบางอย่างให้ท่านระวังในเรื่องของการทำงานอาจจะมีการผิดพลาดได้ถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรเครื่องยนต์หรือว่าที่สูงให้ท่านระวังอาจจะเกิดอุบัติเหตุกับตัวของท่านได้แต่ถ้าหากว่าท่านทำงานอยู่ที่ตามโต๊ะหรือว่าตามที่ต่ำๆตามพื้นที่ราบๆอันนี้ถ้าหากว่าท่านทำงานส่วนรวมหรือว่ามีคนหลายคน มากกว่าสองคนขึ้นไปท่านระวังอาจจะมีการอิจฉากันได้ในเรื่องของการงานบางทีความคิดเห็นอาจจะไม่ตรงกันบางทีก็จะมีการขัดแย้งหรือไม่พึงพอใจซึ่งกันและกันในเรื่องของการทำงานอาจจะทำให้ล่าช้าหรือว่าทำงานไม่สะดวกก็ให้ท่านระวังเอาไว้ในเรื่องของคำพูดคำจาอีกเช่นกันในช่วงของวันที่สิบหกที่มีดาวพระอาทิตย์นั้นเข้าสู่ราศีธนู อันนี้จะพูดจะจาอะไรก็ให้ท่านระวังไว้จะเป็นการดีอะไรก็ให้ท่านใจเย็นๆก็ไว้ บางสิ่งบางอย่างนั้นอาจจะเกิดขึ้นโดยที่เรียกว่าเราไม่ได้ตั้งใจเราพูดอะไรไปบางทีเขาคิดเป็นไม่ดีเราพูดดีๆเขาอาจจะคิดเป็นร้ายก็ได้ให้ท่านระวังไว้ในช่วงนี้แต่ต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของ วันที่สามสิบธันวาคมอันนี้ก็ถือว่าดีดาวพระศุกร์เข้าสู่ ในราศีกุมในช่วงนี้จะมีอำนาจมีวาสนามีคนยกย่องท่านท่านทำอะไรก็จะมีคนให้กำลังใจและมีการสนับสนุนโดยเฉพาะเจ้านายของท่านนั้นจะเล็งเห็นในความดีของท่านที่ท่านทำมาในช่วงนี้ท่านจะหยิบจับอะไรก็จะเป็นที่ถูกใจ ของเจ้านายของท่านในช่วงของเดือนธันวาคมในช่วงนี้ <coughs> จะมีการ <coughs> สังสรรค์กันบ่อยครั้ง ในเรื่องของการกินเลี้ยงหรืออาจจะมีการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อันนี้ท่านกินเลี้ยงก็ให้ท่านระวังอย่ามีเรื่องมีราวอะไรในเรื่องของการกินเลี้ยงก็ให้ท่านระวังในเรื่องของการพูดการจาอันนี้ก็ถือว่าให้ท่านระวังไว้จะเป็นการดีและอีกอย่างหนึ่งจะมีรายจ่ายเพิ่มขึ้นในช่วงนี้ในช่วงของเดือนธันวาอาจจะมีการจับของขวัญหรือว่ามีการให้อั่งเปากันในช่วงนี้ถ้าหากว่าเราเป็นนายเขาเราก็ต้องให้ของขวัญของลูกน้องให้ลูกน้องนั้นจับของขวัญหรือมีอั่งเปาอันนี้ก็ถือว่าเป็นการสนุกสนานเฮฮากันในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงของท่านก็ยังอยู่ในจุดยืนที่ดีท่านมีรายจ่ายก็มีรายรับเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆถือว่าในเรื่องของการเงินการทองชาวราศีพฤษภนั้นท่านจะไม่เดือดร้อนในเรื่องของการเงินการทองการสนุกสนานอีกเช่นเดียวกันท่านอาจจะมีการกินเลี้ยงหรือว่าเชิญพวกเพื่อนฝูงญาติพี่น้องมาร่วมกันกินอาหารหรือว่าส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อันนี้ก็ถือว่าจะมีความสุขมีความสังสรรค์กัน สำหรับในด้านของพี่น้องเพื่อนฝูงก็ถือว่าดีจะมีโชคมีลาภและจะมีการให้กำลังใจกันต่อไปการทำงานก็ถือว่าดีท่านทำงานอะไรก็จะมีงานที่งอกเงยขึ้นไปอีกบางท่านนั้นจะได้โบนัส และจะได้เงินเดือนที่ดีในตำแหน่งที่หน้าที่อาจจะมีงานเสริมเข้ามาอีกให้ท่านในช่วงของปีใหม่หรือว่าในช่วงของเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้นก็ถือว่าดวงของท่านก็ยังอยู่ในจุดยืนที่ดีโดยเฉพาะในช่วงของเดือนธันวาที่มีดาว พระศุกร์นั้นเข้าสู่ราศีกุมในช่วงของวันที่สามสิบซึ่งจะเป็นดวงที่ดีติดต่อกับเดือนมกราคมทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับชาวราศีพฤษภ ในเรื่องของคนรักความรักในช่วงนี้ก็ถือว่าดีถ้าหากว่าท่านเพิ่งเจอเจอกันใหม่ๆหรือว่าเพิ่งติดต่อกันอันนี้ก็จะดีท่านจะมีความสุขจะมีของขวัญของฝากแลกกันในช่วงนี้ก็ถือว่าดีท่านจะได้มีความรักที่ยั่งยืนและถาวรคนที่มีคู่อยู่แล้ว ในช่วงนี้ก็ถือว่าจะมีความสุขท่านจะพากันไปฮันนีมูนต่างๆนานาหรือจะไปทำเรียกว่าทำบุญสุนทานต่อความรักให้ยั่งยืนถาวรอันนี้ก็ถือว่าเป็นการดีท่านจะไปทำบุญสวดมนต์สวดพรหรือว่าจะไปทำบุญต่างๆนานาสวดมนต์สวดพรข้ามคืนก็ถือว่าดีในช่วงนี้ให้ท่านเตรียมตัวเขาไว้ก่อนที่ปีเก่าจะจากไปเราจะเข้าสู่ปีใหม่ในช่วงของเดือนข้างหน้านี้แล้วในช่วงนี้ก็ถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นพร้อมจะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จในเรื่องของการงานเราสรุปให้ท่านได้รับรู้เลยว่าชาวราศีพฤษภในช่วงของเดือนธันวา ท่านจะมีความสำเร็จอย่างสูงจะมีโชคดีมากกว่าโชคไม่ดีสิ่งที่ดีๆจะเกิดขึ้นกับตัวท่านอย่างมากมายรวมถึงในเรื่องของการงานการเงินอันนี้ก็ถือว่าดีมีพร้อมในเรื่องของโชคลาภก็มีอยู่บ้าง ในเรื่องของการจับของขวัญท่านก็จะจับได้ที่เรียกว่ารางวัลใหญ่ๆในช่วงของเดือนธันวาติดต่อกับเดือนมกราคมดวงของท่านนั้นอยู่ในจุดยืนที่ดีเพราะฉะนั้นชาวราศีพฤษภจะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จทั้งนั้นในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงดีท่านฟังคลิปของเราแล้วก็ให้ท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังเมื่อฟังกันแล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็ขอให้มีโชคมีชัยกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปต่อไปอีกครับ สวัสดี